สวนผักของฉันเอง สะระแหน่ ผักแพว ขึ้นฉ่าย <laughs> ผักชี กะเพราขาว กะเพราม่วง บักเขือ จักบักเขืออีหยัง บ่ทันฮู้อยู่ เห็นมันต้นมันเกิดก็เลยมาปลูก บักพริก โหระพา ต้นชะอมหรือผักขานั่นเองค่ะ กำลังแตกยอดเด้อ กำลังแตกยอด เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้ ตึ๊ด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  นี่ กำลังแตกยอดพี่น้อง เบิ่ง กำลังแตกยอดเถอะ เนี่ย ผักบัว ผักสวนครัวในบ้าน ผักเทียม ผักชีหอม หรือชีไทยนั่นเองนะคะ ผักสลัดหรือผักกาดหอมแม่นอยู่บ่ มีผักขาวทองนำเด้ นี่ ขอเพิ่นมา กิ้วกิ้ว